ต้นฤดูกาลเนี่ยเขาเคยเจอกันแล้วในนัดเปิดสนามครับ
ครับ
ในเกมนั้นเนี่ยบอลเลอร์เปิดเกมได้ยอดเยี่ยมนำไปหลัก10กว่าคะแนนครับ ก่อนที่เลเว่นจะโกงความตายไล่ขยี้ท้ายเกมครับ
อ่า
แล้วพวกเขาก็พลิกกลับชนะการ pressing แดนบนการกดดัน full court press นี่คือการบ้านที่บอลเลอร์ผ่านมาตลอดเลกแรก
ครับผม
วันนี้มาดูซิบอลเลอร์ที่เติบโตขึ้นจะต้องเจอกับเลเว่นพวกเขาจะจัดการยังไง เรามาดูกันว่า เลเว่นจะย้ำแค้นหรือบอลเลอร์จะล้างแค้นนะครับ รายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะครับมีไททันเคเดนแททูออสติน แล้วก็เป็น jump ball ได้ครับบอลอยู่ที่ไททันยักษ์ใหญ่ปักหลันที่ทำให้แททูไม่ได้แต้มง่ายพินลากบอลผ่านแททูมาเหลือตัวตัวกับไททันวัดเลยครับลูกนี้ไม่ลงครับเก็บบอลมาได้ลูกนี้แล้วหยอดไป2คะแนนครับเต็มใจ ไม่น่าเชื่อครับการเล่นของเต็มใจจะช่วยทีมได้ดีแล้วพวกเขาเพจด่านบอลทันทีครับลีโอโมกแททูทะลุมาเจอปินในจังหวะที่3เรียบร้อยครับ
หลอกสวยครับ เป็นเกือบๆจะเป็นพี่น้อยเสพนะครับจังหวะนี้แททู
บอลอยู่ที่โมก8วิต้องเล่นครับและหยุดลูกนี้และยิงระยะกลางไม่ลงครับปิน rebound บอลได้4วิต้องเล่นครับโดนชนลูกนี้แล้วได้ฟาวล์ครับ นี่ถ้าเพิ่มการจ่ายบอลเดี๋ยวผมจะให้เป็นโยคิดนะครับ
<laughs> คล่องนะครับน้องพริน
ลูกแรกยอดเยี่ยมครับ skill ดีครับ
ใช่ครับ
เป็นผู้เล่นตัวใหญ่ที่มีทักษะมี soft touch การชูตนุ่มนวลครับ เก็บลงไป2ลูกครับกลับมาอยู่ในโฟกัสครับเกมนี้น้องพริน
ค่อยๆอ่านเกมป้องกันกันไปครับลูกนี้ชนกันนิดหน่อยเต็มใจได้บอลมาหลุดมาได้ครับ
เอาว่างเป็นข้อเลยครับเต็มใจ
ข้ามมาได้
layup ลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
โอ้กลายเป็นเหนือความคาดหมายครับเต็มใจเล่นได้ดีในเกมนี้ครับ
เรเวนเปิดเข้ามาครับแทททู มาที่เคเดนมาที่ปรินครับข้ามเข้าไปวินลงไปอีก2คะแนนครับเรเวน บอลเลอร์ยังนำอยู่2คะแนนนะครับเหลือเวลาเซตนี้อีก24วินาทีกับ1 possession นี้พรินได้บอลมาพยายามจะอัดเข้ามาครับ โดนบล็อกไปอีกทีครับแทททูและสวนกลับมาเคเดนเห็นเลนว่างๆโมกป้องกันดีแต่ไม่พอครับได้มาอีก2คะแนนครับ
ไมตี้เอาตัวรอดมาได้จ่ายไหมอันนะตะลุยเข้ามาวาง2คะแนนติดหน้าห่วงครับ เมโท rebound บอลได้แล้วอันนะแย่งมาจากมือและเช็ดแป้นไปครับ2คะแนน เลเว่นขึ้นนำครั้งแรกของเกมครับไมตี้ตะบัดบอลไปได้ครับ ข้ามมาครับเข้าเลนซ้ายมุมถนัดเจอซานซาน take ยิงใส่ครับ2คะแนนครับไมตี้ แล้วเพชรกลับเลยครับสำหรับบอลเลอร์
ความมั่นใจเกินร้อยครับนะเวลานี้ไมตี้ต่อเนื่องมาจากเกมเมื่อวานครับ
บอลอยู่ที่ซานซานครับเปิดบอลข้ามแดนมาให้ได้ก่อน8วินาทีโมชิทำได้ดีครับข้ามบอลวางขวายอดเยี่ยมครับโมชิ พวกเพลงนี้สวยมากครับโมชิ พี่เมโทดึงจังหวะออกมาทำให้เกมเป็นระบบซะหน่อยข้ามมุมซ้ายโดนเกี่ยวแล้ววางไม่ลงครับ ลูกโทษ2ลูกอย่างแน่นอนครับพี่เมโท ยิงเลเวลหลายครั้งนี้แกะสวยเลยครับ ตรงนี้มาดูลูกโทษของเมโทครับโอกาสตีเสมอครับ ลูกแรกทำได้ยอดเยี่ยมครับเมโท ลูกที่2ครับจะกลับมาเสมอได้หรือไม่ ยอดเยี่ยมครับเมโทตีเสมอ10 เท่าครับ ไมตี้ดึงช้าเกือบโดน steal ครับแล้ว3แต้มไม่ลงครับแต่ยัง rebound บอลได้ครับบอลกลับมาอยู่ที่อันนะ fadeaway ยิงระยะกลางไม่ลงครับเข้าซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับการ rebound ของอันนะทำให้เลเว่นขึ้นนำครับ
น่าจะเป็นคนที่ทำ second chance point ที่เยอะที่สุดในลีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มาดูที่การบุกของบอลเลอร์เหลือ 1 นาทีสุดท้ายของครึ่ง quarter แรกโอกายิง3คะแนนลูกนี้ไม่ลง
แล้ว
สารเข้ามาเก็บได้ดีครับ Mister Everywhere ถ่ายกันมาอีกทีเมโทรรอครับดึงเชงกลับมาเข้ามือด้านซ้ายวางเป็นฟาวล์ครับ
ฟาวแน่นอนครับลูกนี้เมโทตะลุยเข้ามาดีเหลือเกินครับ
แล้วก็ take contact ได้ดีนะครับ ปล่อยบอลนี้ได้ลุ้นจังหวะ and one ตลอด โอ้โห
คือถ้าเราตามดูเมโทมาตลอดจะมีช่วงต้นฤดูกาลมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาหล่นแบบเขา
ครับ
คำเป้าตัวเองไม่เจอหาตัวเองไม่เจอครับแต่ตอนนี้เหมือนกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ ดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหลูกโทษ4ลูกไม่พลาดเลยครับยอดเยี่ยมมากครับเมโท
รอดออกมาได้ครับ อันนะถ่ายบอลมา fast break อีกรอบ มาที่ไมตี้รออยู่แล้วใต้แป้นได้มาอีก2คะแนนครับ
โอ้โห หาเปอร์แกะลูกนี้มาได้แล้วให้ไมตี้ครับเรียบร้อยครับขึ้นนำอีกครั้งครับไมตี้ขยันไป steal บอลมาได้จะนำห่างไหมเรียบร้อยครับไมตี้มากดท้ายเกมไป4แต้มติดครับ
แล้วก็ลุยขึ้นมาครับ เจอการประกอบน้องเคเดน แต่ก็ข้ามเส้นมาได้อู้เกือบโดนไล่ steal ไปได้ จ่ายเข้ามาให้พรินข้างในครับ จะเข้าไปวัดกับแทททูเลย ลูกนี้ไม่ได้ครับ ซ้ำลงไปลูกที่2ได้ฟาวมาครับ
ลูกที่2ไม่พลาดครับพริน ลดช่องว่างเหลือ3คะแนนครับเกมนี้
ยังต้องหมุนกันไปครับ โอกาเข้ามาพรินข้างในตามที่ต้องการ
โอ้โห
spin move สวยมากเอาแต่ดัน spin กลับไปหาอีกทีหนึ่งครับ
สวยมาก กลับลงมาเล่นอีกครั้งครับใจสู้จริงๆครับ ลูกที่2ของปรินครับเรียบร้อยครับลดช่องว่างเหลือ1การครอบครองบอล
แทททูครับ
ไอเดียเปิดไม้แททู speed เร็วขึ้นมาคอร์สหนึ่งทีแหวกเข้ากลางมาวางไม่ลงครับยังเก็บบอลมาได้ครับเคเดนตะลุยเข้ามาแล้วสอดให้คินกวินครับกวินยิงชิงแป้นลงไปครับ นัวกันอยู่ยังแก้ได้ดีครับเต็มใจช่วยมาได้ครับ เต็มใจเปิดมาที่โมกโมกให้โอโซนโอโซนให้กอบัวกอบัว fake หลอกคืนมาโอโซนกลับมาที่โมก โมกให้พรินพินไดเข้าเลนขวาเรียบร้อยครับ มุมขวาลูกเก่งของพรินผมว่าวันนี้พรินอยู่ในโซนโฟกัสที่ดีมากครับ
ครับ
แล้วบอล fast break มาที่โมกโมกใจใหญ่ครับ3แต้ม bang bang โอ้ใจคอทำด้วยอะไรพอหนุ่ม
ปากแตกมาแต่ใจนิ่งครับน้องโมก
โดน press อย่างต่อเนื่องครับวันนี้พี่เต็มใจเล่นดีจริงครับ พี่เต็มใจคืนมาให้พี่โมครับ โอ้โห behind the back สวยมากครับตะลุย 1-2 เข้ามาวางไม่ลงครับเก็บบอลได้ครับเต็มใจโดนนัวอยู่4และได้ฟาวครับ ลูกที่2เรียบร้อยครับเต็มใจยอดเยี่ยมครับวันนี้ เท่ากับว่าวันนี้วันเดียวครับทำแต้มมากกว่าเลกแรกทั้งเลกครับ แล้วตะลุยเข้าโหนมาวางขวาไม่ลงครับพรินป้องกันได้ดีครับ
รออยู่แล้วครับสวนกลับมาแทททูก็วิ่งกลับมาป้องกันเช่นเดียวกันพยายามจะไปบอยข้างแต่ไม่อยู่ครับเป็นอีก2แต้มน้องพรินครับ โอ้โหพรินเป็น key man อีกแล้วนะครับใน matchup นี้
เอาแล้วฟาวลูกนี้จะเป็นฟาวทีมครับจะเสียลูกโทษ2ลูกครับซึ่งมีคำถามในออนไลน์ถามมาว่าขอถามเรื่องฟาวทีมครับเขานับกันทั้งเกมหรือนับใหม่ทุกครึ่งครับ
นับใหม่ทุก quarter ครับผม
ต้องตอบว่า quarter ครับ quarter นะครับถ้าครึ่งเนี่ยคือ quarter 1 quarter 2แต่ตอนนี้คือจบ
ครับ
quarter 1 ก็เริ่มที่ศูนย์ใหม่ทั้ง2ทีมสะสมต่อ
ใช่ครับ ครับ
quarter นะครับคุณโจนัส
ก็คือ quarter หนึ่งทีมจะฟาวได้ทั้งหมด5ครั้งนะครับก่อนที่จะเริ่มเป็นการยิงลูกโทษทุกครั้งที่ฟาวครับ
กลับมาดู free throw ของแททูกันสักหน่อยครับ ลูก2เก็บลงไปครับลดช่องว่างเหลือ1การครอบครองบอล 22-19
30 วินาทีครับสำหรับเซตนี้เปิดบอลเข้ามาข้ามไปวางอีก 2คะแนนครับ
โอ้โห พี่คินผมร้ายกาจจริงครับ floater ลูกนี้ครับ บอลอยู่ที่คินครับแกะมาให้เคเดนเคเดนตะลุยมาเลยแล้วก็วิน2แต้มระยะกลางสูงๆลูกนี้บอลยังนัวกันอยู่ครับแล้วใครเขาไม่รู้เขาเข้ามาฮุกขวาครับ และเขาคนนั้นคือ พี่คินครับผม
ลูกนี้มาให้โมชิได้ดีข้ามมาวางโดนโอ้โดนเป็นฟาวไปครับช่วงตัวนะครับ ช่วงแขนทำได้ดีครับ
ลำตัวครับเจมส์ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าจะมีน้ำใจหรือว่าเป็นแรงสนับสนุนน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับเชียร์บอลเลอร์หัวใจสีส้มเชียร์เลเว่นหัวใจสีฟ้าคอมเมนต์มาได้เลยแต่ตอนนี้โมชิตีเสมอเรียบร้อยครับ วันนี้เจ้าตัวมากับรองเท้าคู่ใหม่ครับโมชิ และลูกที่2เรียบร้อยครับโอ้โหท่ายิงมาตรฐานเลยครับโมชิพลิกกลับมานำอีกหนึ่งครั้งครับบอลเลอร์ผัดกันนำผัดกันตามครับคู่นี้
สวนกลับมาเร็วครับซานซานมีช่องว่างจะจ่าย หลอกครับแล้วยิงเองระยะกลางลูกนี้ไหลลงไปเรียบร้อยครับ
stop มายิงต่อหน้าไททันดื้อๆเลยครับหนีห่างเป็น 26-23 ครับและลูกนี้บอลอยู่ที่ไททันครับไททันเจอซันซาน steal จากมือครับซันซานแก้มาได้ให้โมชิแล้วโมชิวัดกับฮาร์เปอร์ได้ฟาวล์ลงครับ and one ครับ rebound ปบ steal ไปได้บอลอยู่ที่ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์แหวกด่านเข้ามาเปิดบอลสูงๆให้เจมส์เจมส์เกี่ยวทันและยิงเช็ดแป้นลูกนี้ยอดเยี่ยมครับ ลดช่องว่างเหลือ3คะแนนครับ ลูฟี่2แต้มเร็วไม่ลงครับแต่ซันซานคนขยันไปเก็บบอลมาได้แย่งอยู่กับฮาร์เปอร์โดนลุมอยู่เอาตัวรอดมาได้กลับมาที่โมชิหลอกหนึ่งทีตะลุยไป3 floater ไม่ลงแล้วเข้ามาบวกกันตอนนี้บอลอยู่ที่ปรินปินแกะออกมาได้บอลไปที่เจมอีกแล้วเจมเจอลูฟี่คืนมาฮาร์เปอร์3แต้มใหญ่ฮาร์เปอร์ ตีเสมอ28เท่าครับ
โซนกันออกมากว้างครับ spacing ดีมากโมชิ2 3แต้มลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ้โห
Bang bang the bank is open ครับ ฮาร์เปอร์จับ big shot อีกหรือเปล่าครับหมุนตัวเข้ามาหนึ่งทีเอาบอลหลุดไปข้างหลังโอ้โห
บอลโอ้โห behind the back
back pass มา 3คะแนนลูกนี้เรียบร้อยครับ
ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ครับลูกนี้ โอ้ behind the back pass มาแล้วไททันจัดให้ครับ
Shot clock เหลือ16วินาทีนะครับของทางเรเวนเจมส์จะเปิดบอลเข้ามาครับ มาที่ฮาร์เปอร์3แต้มโล่งๆยังไม่ยิงครับมาที่ไททัน3แต้มลูกนี้ดีกว่าติดหน้าห่วงครับฮาร์เปอร์ rebound เข้าไปวางได้ฟาวจากโมชิครับ
โอ้โห
แต้มยังค้างอยู่ที่31นะครับไม่รู้ว่าฮาร์เปอร์จะสร้างช่องว่างได้หรือเปล่าลูกที่2นี้ลงไปเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับฮาร์เปอร์ เคเดนนี้เป็นสายป้องกันนะครับตามติดครับ รู้กันครับให้มาที่พรินพินเจอล้วงครับแล้วเก็บมาได้ครับลูกนี้ได้ฟาวลงครับ <laughs> ไหนคุณบอกว่าเขามีหน้าที่ไหม ล้มลุกคลุกคลานไงทำไมลูกอย่างนี้เอามาได้เนี่ย
แต้มแรกของวันนี้นะครับแล้วไหลไปเลย3แต้มรวดนะครับลูกพีททำได้ดีจริงๆครับ
บอลอยู่ที่เคเดน เคเดนเจอกอบัวกับลูกพีชป่วนอยู่ครับแต่เคเดนสลัดหลุดมาได้แล้ววาง floater ใส่ปรินเลยครับ ไม่ให้นำนานครับตีเสมอ34เท่าแล้วลูกนี้มาที่ไมตี้เจอออนเซนครับออนเซนชนกระเด็นไปเลยครับแล้วไมตี้ fade ใส่ลูกนี้เรียบร้อยครับสวยงามครับไมตี้
ล้มกันอยู่ข้างในโอ้โหวิ่งมาสวยครับไอเดียลูกนี้วาง layup เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับมุมเก่งครับไอเดียท่าสู่สำเร็จเลยครับเมื่อกี้นี้
จ่ายบอลมา พี่คินครับ คินมาที่เจมส์ คายมาที่แททูข้ามเข้ามาด้านขวาวางลูกนี้ถนัดครับไม่เหลือครับ
โอ้ เป็นข้อเลยครับลูกนี้เป็นเหลี่ยมว่างอยู่ครับเสร็จครับ เต็มใจแงะบอลออกมาแล้วดีดมาให้โม่อีกทีเจอกับทัตทูครับมาสกรีนให้เขาเต็มใจ3แต้มใหญ่ของโม่ครับโอ้โห
โมกใจ headband หรือไม่ headband ก็โหดได้เหมือนกันครับก็เกือบจะทิ้งห่างไปแล้วครับเรเวนเจอลูกนี้มากลับมาสู่สีอีกแล้วแททูข้ามมาวางลูกนี้โอ้โหเล่นง่ายๆกันเลยครับไททันกับแททูเซตนี้ โอ้ข้ามหลุดหายมาเหลือแค่จบนิดเดียวเท่านั้นแททูจ่ายบอลขึ้นมาข้างหน้า หลอกลูกนี้ไปยังไม่เล่นครับคินมาที่แททู3คะแนนแบงแบ
โอ้โห
ง
ใจคอครับจากจะลดเวลาลดมาแต่กลายเป็นหนีไปอีกแล้วครับแททูเจอเต็มใจครับแล้วลูกนี้มาเซฟได้โดยลีโอเซฟบอลกลับมายอดเยี่ยมครับแล้วบอลกระดอนกลับมาแททูใต้แป้นเรียบร้อยครับ ขึ้นนำ10 คะแนนครับเลเว่น
คนเดียว7แต้มเลยครับเปิดมาเซตนี้ โอ้โหอย่างที่บอกครับตอนต้นเกมยังบอกเขาว่าเล่นลำบากอยู่เลยนะครับได้นั่งพักสักหน่อยนึงกลับมาเข้าฟอร์มเต็มที่ครับแททูแต่ตอนนี้บอลเลอร์สบุกครับโมชิข้ามมาด้านซ้ายหลุดมาถึงหน้าห่วงรอบนี้ไม่มีพลาดครับ
โอ้โหสวยมากครับโมชิครับจังหวะนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้โหมาอีกทีครับโอ้แททูตอนนี้เริ่มโดนประกบหนักอีกทีครับ คินจ่ายขึ้นมาไททันจะข้ามไปเองจ่ายขึ้นมาลูกนี้สวยเป็นอีกหนึ่ง assist สวยๆให้คินครับ
กูดพาร์ทครับลูกนี้จ่ายไม่มองครับ
อย่างน้อยนี่อีก2นาทีขอค้างไว้ที่หลักเดียวนะครับสำหรับทางบอลเลอร์
แต่ดูไททันจะไม่ยอมสิครับแล้วโอ้โห
แต่ไททันไม่ยอมครับ
too small อีกแล้ว
โดน steal ได้มาดีไททันอีกแล้วข้ามวางลูกนี้แททู rebound ได้กลับมาซ้ำต่ออีกทีครับ
โอ้โห
too small ต่อเนื่องครับ
มรสุมเลยครับสำหรับบอลเลอร์
แต่ก็ต้องบอกว่า too small จริงครับเซตนี้รูปร่างสู้กับไททันกับแททูไม่ได้จริง
เต็มใจข้ามเข้ามาดีแล้ววางซ้ายได้ยอดเยี่ยมครับ
ตอนนี้ห่างไป12คะแนน โอ้โหบิ๊กแมนจะยังทำงานต่อเนื่องหรือเปล่าแททูข้ามมาด้านซ้ายวางขวาโดนฟาวครับ ลูกแรกลงไปครับ quarter นี้
ถ้าเรายึดตามตารางอัปเดตปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ถ้าบอลเลอร์แพ้เกมนี้พวกเขาจะอดเข้าเพย์ออฟนะครับ
ครับ
เขาควรได้เกมนี้นะครับเพื่อกันเหนียวไว้ครับ แต่ตอนนี้เลเว่นหนีไป14คะแนนแล้วบอลอยู่ที่ลีโอ ลีโอเรียกฟาวได้จากคินครับ
โดนฟาวไปนะครับยังพอได้ตัดเกมอยู่1นาทีสุดท้าย quarter ที่3ครับ ส่งอีโมจิมันจะมีอีโมจินกอยู่นะครับส่งเข้ามาได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเป็นหัวใจสีฟ้าทับกัน
ลูกที่2ลงไปครับลีโอลดช่องว่างเหลือ13คะแนนครับ
โมชิ พาข้ามมาก่อนเหลือ37วินาที โมชิข้ามมาหลอกสวยวางลงไปลูกนี้โอ้โหคะแนนสำคัญเลยโมชิวันนี้ quarter 3ดีจริงๆครับ
โอ้โห ไฮไลท์ครับโมชิจังหวะนี้ บอลอยู่ที่แททูครับ แททูตะลุยเข้ามาแหวกกลางมาลูกนี้เป็นเลนเลยครับเรียบร้อยครับ2คะแนนเลเว่นขึ้นนำ57-44ครับ บอลอยู่ที่โมครับ โมจะลดช่องว่างได้ไหมแต่การเรียกฟาวล์ลูกนี้กำไรครับ
โอ้แททูฟาวไม่คุ้มนะครับ
ลูก2ลงไปครับลดช่องว่างเหลือ12คะแนน บอลอยู่ที่เมโทครับ เมโทลำเลียงบอลขึ้นมา มีซานซานทำสกรีนให้ครับคู่หูที่คิดถึงแล้วเมโท3แต้มใหญ่เลยครับ bang bang ลดช่องว่างลงมาเหลือ9คะแนนครับ เมโทลำเลียงบอลขึ้นมาเล่นกับซานซานครับเปิดมาด้านข้างให้ออนเซนออนเซนตะลุยเข้ามาลูกมันขาดกันเกินครับแล้ว steal บอลไปได้เลเว่น
เอาโดนลูกพีช steal ไปลูกนี้
and one
and one อีกแล้วครับ ลูกพีช the and one มาอีกแล้วครับ
โอ้โหแล้วลูกโทษแน่นอนครับเป็นคนที่ยิงเปอร์เซ็นต์สูงมาโดยตลอดนะครับลูกพีชในฤดูกาลนี้
6แต้มไปแล้วเรียบร้อยครับลูกพีชและยังบีบป้องกันต่อ steal มาได้อีกครั้งเมโทรไล่มาเหลือ4คะแนนแล้วเรียบร้อยครับ โอ
ลูกพีชจะว่าไม่สำคัญก็ปั่นป่วนเหมือนกันครับการกดดันเซตนี้
้ shot clock เหลือ13วินาทีนะครับ ยังคงกดดันมาทางเรเวนอยู่นะครับโดนไล่มาเหลือ4คะแนนเท่านั้นไอเดียจ่ายเข้ามาฮาร์เปอร์3คะแนน bang bang
โอ้โห ไล่มาทีไรครับเขาบอกว่านี่คือฮาร์เปอร์ใจสนุกนะครับเหมือนนักกรใจสนุกครับ
ช่องว่างกลับมาที่7คะแนนนะครับแต่เราก็เห็นมาแล้วว่าแป๊บเดียวก็ทันได้ครับไมตี้มาที่ด้านซ้ายทะลุมาครับต้องปิดเส้นทางด้านซ้ายให้ดีครับบอลเลอร์โอ้โหปล่อยมาเป็นเลนขนาดนี้จะไปเหลืออะไรครับ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดครับไมตี้ครับเลนนี้ บีบมือนะครับต้องผ่านมาให้ได้ครับ บอลจะถูกเปิดมาโดยไอเดีย ไอเดียวางให้มาตี้ได้ไมตี้ทะลุขึ้นมาผ่าสองลูกซ้ายมุมเก่งครับโอ้เราเห็นบ่อยมากครับจังหวะนี้
นี่ขนาดซานซานรอจะดึง contact อยู่แล้วนะครับ
air ball ครับแต่ยังเก็บบอลไม่ได้ที่เมโทเมโท2-3แต้มใหญ่ ไม่ลงครับออนเซน rebound บอลได้คืนมาเมโทเมโทกลับมาซานซาน3แต้มอีกทีหนึ่งได้สักที กี่เม็ดแล้วมันต้องได้สักทีครับลูกนี้
ความพยายามอยู่ที่ไหนครับความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นสักลูกแหละครับ ฮาร์เปอร์โคปลาเดนฮาร์เปอร์เลี้ยงบอลอยู่ก็พยายามจะโยกหนีโมกให้หลุดลูกนี้มาที่ไมตี้ข้ามเข้าด้านขวาวางซ้ายลงมาอีกแล้วครับ
ไมตี้แกถนัดลุยใส่ปรินจริงๆนะครับ
โดนบล็อกไปไมตี้พาบอลขึ้นมาได้ครับไททันจ่ายหลุดมาให้แทททูมีอนะอยู่ข้างหน้าข้ามไปวางหลอกจะจ่ายแล้ววางลงไปอีก2คุม
โอ้โหสองเพนี้แทบจะเปลี่ยนเกมเลยครับน้ำหนักไปอยู่ที่เลเว่นครับ เมโทให้มาที่ซานซานกลับมาที่เมโทมาที่โมชิ โมชิคืนมาที่โมก3แต้มใหญ่ครับทางลัดครับ ทางลัดครับโมก
โอ้โหวันนี้โมกนะครับยิงแม่นมากครับ ลูก3แต้มลูกที่3แล้วแต่ตอนนี้ต้องป้องกันให้ได้ก่อนครับไมตี้มาทางเดิมอีกแล้ววางไปอีกแล้วครับ
โอ้โห top form มากๆครับไมตี้ช่วงท้ายเกมเอาเขาไม่อยู่จริงครับ
ใช่หยุดยังไงครับ
ปิน rebound บอลได้ให้มาที่โมชิ โมชิตะลุยขึ้นมาครับ โอ้โหเต็มไปด้วยเลเว่นครับด้านหน้า โมชิแจกมาที่เมโทฝากมาที่ซันซานกลับมาที่โมชิมาที่พินครับ3แต้มไก่ bang bang แล้วเปิดมาลูกนี้ไปแล้วครับแททูเปิดเกียร์5ลุยยาวหลอกหายเลยครับลูกนี้
โอ้โหดึงจังหวะลดความเร็วได้ดีนะครับแททู สาร rebound ได้รีบคายมาโมชิ3คะแนนลูกนี้ติดหน้าห่วง ก็ยัง rebound ได้อยู่ต่อครับบอลเลอร์ไม่ยอมแพ้ครับปรินหลอกเข้ามาข้ามเข้ามาข้างในวางบอลไปเอา2คะแนนก่อนแล้วครับ
นี่แหละครับทีมต้องการแค่แต้มเร็วครับแล้วก็เพสสูงให้เร็วครับ เหนียวจริงครับชุดปิดเกมของเลเว่นเกินต้านครับเอาพวกเขาไม่ลงครับ
การที่ชนะมา7เกมติดและกำลังจะชนะเป็นเกมที่8เกมติดมันไม่ใช่เรื่องฟลุกครับ นี่คือทีมที่ผ่านบททดสอบมาทุกทีมใน YBL แล้วและเรียบร้อยครับ Undefeated ต่อไปครับสยามเรเว่นชนะ8เกมรวดใน YBL
พวกเขายังแข็งแกร่งเสมอนะครับและแทบจะเป็นการย้ำแค้นเช่นเดิมนะครับ จบที่8แต้มเลขแรกโดนไป9แต้มเหลือ8แต้มพัฒนามา1แต้มครับ
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมครับเลเว่นพวกคุณแข็งแกร่งมากๆครับ
เจอบททดสอบมาทุกรูปแบบผ่านมาได้หมดครับทางสยามเรเว่นแต่ก็ต้องบอกว่าทางบอลเลอร์เองก็ไปทำการบ้านมาได้ดีแก้มาได้เยอะครับแต่ยังไม่พอครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดทั้งวันนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ weekend นี้เราสนุกสนานกันกับ8เกม อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ weekend หน้าเราก็ยังมาที่เดิมที่ร่วมฤดี International School ราชพฤกษ์แคมปัสนะครับ แล้วก็มีเกมระหว่างสัปดาห์เป็น YBLonTour ที่ราชบุรีด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันวันที่ 23 ตุลาคมนะครับ ใครจะไปดูที่สนามก็ไปดูได้ครับค่าเข้าสนาม 50 บาทเท่านั้นส่วน